ค่ะสวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ มาดูนะคะ ว่า ควานเล็กของเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับหนูบึ้นๆอยู่คนเดียวนะคะ ในวันที่สองควานไม่อยู่นะคะวันนี้ กับ ฝนตกทั้งคืนนะคะ ทำให้ รถน่าจะติดลมนะคะ ไม่มีคนมาช่วยดันด้วยนะคะ ทำยังไงนะคะวันนี้ เพราะว่าพื้นที่แฉะมากเลยนะคะนี่ เอ้า โยกอีก ไม่ผ่านไม่ผ่านนะ
โอ้ไม่ไหวครับไม่ไหว รถติดครับโอ้ งานเข้าแล้วครับงานเข้าวันนี้ฝนตกนะครับ
นี่ก็ยังลินอยู่นะคะนี่ เอาเกือบเหมือนจะพ้นนะแต่ไม่พ้นนะ ต้องพุ่งคลั่งเลยพี่เดิน คอยเดินแล้วก็พุ่งนะ
ครับใจเย็นครับมันกำลังทำอยู่ครับ
เออ
ไอ้วันนี้ฝนตกนะครับฝนลิ้นนะครับ ได้แล้วครับได้แล้วความฝันก็เป็นจริงแล้วครับ
โอ้ เพราะว่านี่นะตรงไหนก็แฉะหมดนะ ทางนู้นไม่ใช่มันจมแรงแล้วบ่นะ ล้อทางนู้นน่ะ โน่นมันเอียงไปแรงแล้วไหน ตกฝนเริ่มตกแรงแล้วนะคะนี่ โอ้
อยู่บ้านนั้นครับจะออกแนวหญ้าครับ
นี่นะคะจมข้างนี้จมหนักกว่าทางนู้นอีกนะ โอ้แต่ว่า มีอุปสรรคอีกอย่างนะคะฝนเริ่มตกแรงแล้วนะคะ
โอ้ผมจำไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นพวกทำโมเลย คุณตรงนี้ ยากไม่ได้ครับ
เราเข้าร่มนะคะ เดี๋ยวเอาควานยัง คุยโทรศัพท์อยู่นะคะเดี๋ยวสักพักก่อนนะคะ พยายามต่อนะคะ ฝนก็ตกแรงแล้วนะคะ หนุ่มสองหนุ่มเราก็ยังโยกอยู่นะคะ ไม่รู้จะต้องให้ ลูกชายมาช่วยด้วยหรือเปล่านะ เอ้า เกือบแล้วเกือบแล้ว ถ้ามีคนช่วยดันก็จะน่าจะขึ้นนะเนี่ย เอา มานาก็ไม่ได้อีกที
แต่จะไม่ไหวแล้วครับ
หนักกว่าเก่าอีกแล้วทีนี้
เพราะว่าโอ้ มันลึกลงไปมากแล้วนะครับฝนก็ตกด้วยโอ้ย
ทางนี้เรามันลึกแต่มันเปลี่ยนร่องแล้วนี่
โอ้มันจะขึ้นแล้วนี่ถ้ามันขุดตรงนี้ก็ขึ้นแล้วนี่ เนี่ยขุดตรงนี้นึงก็ขึ้นแล้วครับ แล้วฝนตกแล้วเราไปเอาพี่ขวัญมาช่วยดีกว่านะครับ สงสัยจะไม่ไหวแล้วนะครับไม่ไหวแล้ว
มาเอาลูกชายมาช่วยนะคะทีนี้
เดี๋ยวไปเอาพี่ขวัญมาช่วยดีกว่า
เพราะว่าสองควานไม่อยู่นะคะถ้าสองควานอยู่ช่วยกันดันก็ขึ้นแล้วนะคะ
ขึ้นนะครับขึ้น
แต่วันนี้ อยู่คนเดียวนะคะ
อุปสรรคมีเยอะมากครับฝนตกโอ้
เนี่ยก็ดูพื้นที่นะคะแฉะมากเลยนะคะ เมื่อเช้าว่าลินลินนิดเดียวนะคะนี่เริ่มตกแรงนะน่าจะทั้งวันนะคะนี่เมื่อคืนก็ทั้งคืนนะคะ มาเดี๋ยวเราให้ควานเอาพี่ขวัญมาก่อนนะคะ อ๋อค่ะตอนนี้ พ่อก็ได้ไปปลดพี่ขวัญแล้วนะคะแต่พี่ขวัญยังไม่มานะคะขอเติมพลังก่อน
มาขวัญมามา ต้องไปบ้านเดี๋ยวมา
อ้าวจะมาไหมครับ
เร็วเร็วเร็ว มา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 
แวะกินสับปะรดก่อนนะคะ
เร็ว
หอบมาด้วย
มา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  เร็ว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  หมอก็จะมาเจาะเลือดด้วยนะครับวันนี้
โอ้หมอจะมาเจาะเลือดอ๋อ ว่าเมื่อวานหมอแตงกวามาแจ้งไว้แล้วนะคะว่าจะมาเจาะเลือด
มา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 
เพื่อตรวจอะไรนะวัณโรคกับช้างนะคะ เราเจาะตรวจทุกปีนะคะ
เร็วมา มา เฮ้ยเฮ้ย มาดูกันครับว่าพี่ขวัญจะเอารถขึ้นเราได้ไหมช่วยเราได้ไหม
พี่ขวัญจะ ช่วยพ่อได้หรือเปล่า
ไม่มีคนขับด้วยนะครับ
เอาไม่มีคนขับแล้วมันจะมา
มา
ลากเฉยๆนะ
ลากขึ้นเฉยๆนี่แหละครับ
มาพี่ขวัญช่วยพ่อเลย
มา เอามานะ
ได้หรือเปล่าครับ
เร็วเร็ว
เอาอีก เอามาแล้วมาแล้ว เออ
เร็วมา เอาเดี๋ยวเราขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งไปเตลิด เดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวคุณพ่อต้องขึ้นข้างบนนะคะ
โอ้กินมาเยอะเลยครับ เฮ้ยอุปสรรคต้องมีทุกอย่างนะครับ เอา
เมื่อกี้ก็มาแล้ว
ไป
เอาอีกขวานเอาอีก เอาอีกหน่อยนึง อีก ไปทางนู้นเจ้าไปทาง พอไปอีกไปอีก ไปอีกหน่อยวะโกทางนู้นมัน พอ
ครับ โอ้เกือบ
อ๋อเสร็จแล้วนะครับพี่ขวัญ
วันนี้ทำคนเดียวนะครับวันนี้
ตัวคนเดียวนะครับตั้งลากรถนะครับคนขับข้างในรถก็ไม่มีนะคะ นู่นนะคะเล่นตั้งนานนะคะนู่น ว่าจะถอยเอาหญ้าไปให้สองหนุ่มกินใช่ไหมคะ
โอ้
เดี๋ยวต้อง
ขอบคุณครับพี่ขวัญ
ไปเอาหญ้าอีกนะคะ
ขอบคุณมากครับที่ช่วยรถขึ้นนะครับ
เพราะวันนี้หญ้าแจกมานะคะ ทีเจ้าจะวิ่งไปทางไหนล่ะ
เอานี่ครับ
ไม่หญ้านี่นะหญ้าบนรถเนี่ย
เอาแล้วก็วิ่งขึ้นบนนี่เลยครับบนเราวิ่งไปด้วยนะครับ เราเห็นอะไรมากมายครับ
เพราะว่าเมื่อกี้จะถอยรถเพื่อเอาหญ้าไปให้พี่ขวัญกับพี่แซมกินนะคะแต่ว่าดูสิคะ แฉะทั้งพื้นที่เลยค่ะเพราะว่า ฝนทั้งวันทั้งคืนนะคะ
นะครับ ฝนตกทั้งวันเลยครับ ไม่ไหวไม่ไหว ต่อแต่โซ่ไม่ออกครับทีนี้
ฮะ
ต่อไม่ออกครับ
ถอดไม่ออกอีก
จะไปได้ไหมครับเดี๋ยวดูก่อน ได้นะครับ
ได้อยู่มันขึ้นมานี่แล้ว
เดี๋ยวเราวิ่งพอแล้วแล้วก็
นู่นวิ่งอ้อมไปนู่นดีกว่า
เอ๊ะขึ้นมานี่เข้ามานี่เลย
ตรงนี้มันได้อยู่แต่เจ้าถอยไปนู่นเนี่ย
เราไม่ต้องถอยครับวิ่งใส่เลยครับ
เพราะนั่นแหละเมื่อกี้จะถอยไปนู่นเนี่ย
ทำไมถึงไอ้ไม่ฟังพวกกลับบ้างครับ
ไม่ฟังแล้วครับ นี่ขวัญก็เลยมาเล็มหญ้ารอนะ
ไม่ยอมบอกเลยครับทีนี้ งานเข้าอีกแล้วครับเรา
อะไรแน่นเกินอีก
ยังไม่ได้ปลุกเสกครับปลุกแล้วครับ
อ๋อนึกว่าจะหมุนไม่ออกเลยครับ
มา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 
ไปไหนไปไหน
เป็นวันที่ แฉะมากนะครับ
เก็บขยะเมื่อเช้าก็ว่ายากแล้วนะคะเพราะว่าฝนตกนี่แฉะ
มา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  มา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  เฮ้ย
นี่คุณหมอก็มาแล้วนะคะ
มามา มามา
เพราะว่านัดเจาะเลือด
มามา
ช้างในซุ้มนะคะ เกือบทุกเชือกนะคะ
มามา มา
แล้วป๋า
มามา
เดี๋ยว cancel พี่เล็ก
อะไรอีก
เป็นเส้นอะไรอีก
ไม่ใช่ว่าอีกกรุ๊ปอีกกรุ๊ปหนึ่งที่เขาเจาะ
มา
มันเจาะไม่ได้
เป็นไรอ่ะ
แล้วทีนี้มันต้องเอาไปกรุ๊ปเดียวทั้งหมดอ่ะ
กรุ๊ปไหนเจาะไม่ได้
ก็เลย ไม่ช้างอ่ะก็เลยว่าจะได้ cancel เป็นรอบหน้า
อ๋อ
รอบนี้ก็เลยยังไม่เจาะพอดีอีกชุดหนึ่งมันเจาะไม่ออกไง
ครับ ทำไม
คือมัน
วันนี้ฝนวันนี้อากาศเย็นได้เลือดมันไม่ออก
อากาศอย่างนี้นะ เออ
เลือดไม่ออก
เลือดมันไม่พุ่งไปสู่
ก็เลย cancel ไปรอบหน้าครับพี่เล็ก
ต้องอากาศร้อนๆใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวอย่างนั้นจะวิ่งไปเอายางเลย
ครับ ได้หญ้าสวยอยู่
ย่ามาไหม
แล้ว
วันนี้
โอ้โอ้
ไม่ใช่สวยแต่ข้างหน้าบ่
รถติดเพิ่งเอาเพิ่งเอาขึ้นนี่รถติด
อันนี้ก็ไม่แน่ใจ อยู่นู่นก็แฉะเหมือนกัน
โอ้ย
ไปโอเคพี่เล็กขอบคุณมากครับ
ครับผม
ค่ะ
ไปครับไป
ครับ
ค่ะ
อาจารย์เต้ยมาวันไหนนี่
วันนี้ มาวันนี้แหละเย็นนี้ออก หมอมายกเลิกนะคะไม่เจาะวันนี้แล้วนะคะเพราะว่าวันนี้อากาศเย็น จะเจาะ เลือดก็ เลือดมันจะแข็งตัวนะคะเพราะว่าจะเจาะยากนะคะก็เลยยกเลิกนะคะ เพราะว่าฝนรินทั้งวันอากาศเย็น ค่ะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะให้ FC ทุกท่านทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ